สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีท่านผู้ชม ไปเดินดูตลาดเช้ากันครับ ว่ามีอะไรขายไหมไปเลยครับ ตลาดเช้าหมู่บ้านของเรา ไปเลย
เออน้องพูดมันเลยเหรอ
นี่อะไรป่ะ
ลาบ ไม่จะเอาลาบ
ลาบหมู
เมื่อกี้เขาออกไปแล้ว
เอาส้มตำแหละ
รอ ใส่ก่อนแล้วก็ใส่แบบนี้เพราะว่าก็อยากกินปิ้งปิ้ง
ไม่รู้หนูบอกหนูเอาแค่สองไม้ไงเขาเอาห้าไม้ แล้วก็จานข้าวเหนียว
ไม่ใช่กินหนูกินคนเดียว
เออ
เดียวไม่ใช่เหรอ ที่มันหกหกแล้ว
แหว
ว้าย
มาก
ยายบอกว่าตั้ง
เอ้ยเดี๋ยวยายแกขยันเดินเดี๋ยวแกก็เดินออกมาอีก มันไม่อิ่ม
จ่ายหนูจ่าย
ส้มตำส้มตำ
ต้มตำจ้าอร่อยอร่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อะไรก็ตำสารคามเหมือนเดิมครับ <laughs>
ไก่งามไก่งาม
ไก่ก็งาม ไก่ก็งาม
หมูไม่ต้องถ่ายนะวันนี้หมู
<laughs>
หมูก็งาม
หมูก็งาม
แต่งามน้อย
กุ้งแห้งตัวเบลอครับ
เออมาเธอมาห้าเลย
ผัดไทยก็มีนะครับ ใส่มะเขือเทศใส่มะนาว
ใส่มะนาว
เขือ เขือเหลือง
เขือ งามงามอร่อยอร่อย บ้านเราใส่มะเขือ <coughs> ข้าก็ส้มตำให้แล้ว โอ้หอมปลาร้า
อืม
กินยังกินไก่ซื้อไก่ไว้เล็กน้อยบ่ไก่อบ
ออกมารอใส่บาตรข้างนอกครับ ตอนเช้าๆพระท่าน จะมาเรื่อยๆครับ ถ้ามา ออกมาสายก็จะ ห่างๆนะครับรอนานต้องมาเช้าๆหน่อยครับ มาใส่บาตรวันหยุดครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับตอนเช้าๆสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีวันหยุดครับวันนี้ ชมบรรยากาศตอนเช้าครับ มาออกกำลังกายแล้วก็ ไปหาใส่บาตรครับ เช้าๆอากาศดีมากครับ เดินออกกำลังกาย บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆไม่ร้อนครับ มาอุดหนุนแม่ค้าซื้อส้มตำ เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากนะครับ